ครับผมสวัสดีครับวันนี้ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 58 ตอนนี้ผมอยู่ที่ลาดบัวหลวงอยุธยานะฮะ อยู่ที่ลาดบัวหลวง อันนี้จะเป็นโรงเรียนลาดบัวหลวงไพโรจน์วิทยา ผมอยู่ที่บ้านย่าผมอะ มาเยี่ยมย่าแล้วก็ถือโอกาสมาลองสำรวจป่าดูด้วย นะฮะอันนี้ก็ลองช้อนดูนะครับก็ เป็นร่องน้ำที่ไหลเข้าท้องนานะฮะ มีปลากิมฮะได้ปลากิม นะ ก็พอลุ้นฮะถ้ามีปลากิมก็ต้องมีกัด นะฮะ มีปลาหมอด้วย <laughs> ครับผมเดี๋ยวผมลองสำรวจดูนะฮะ เดี๋ยวปล่อยคืนเขาก่อน เดี๋ยวลองสำรวจดู ถ้ามีก็ เดี๋ยวจะได้ดูกัน ตรงนี้ก็มีบ่อไปยาวแล้วก็จะเป็นแยกซ้ายแยกขวาไปฮะเดี๋ยวผมจะลองดู นะฮะ ก็เดี๋ยวลองมา ตามลุ้นตามเชียร์ดูไม่แน่เหมือนกัน <laughs> ก็ไม่เคยลองฮะ ทั้งที่เยื่อ โตที่นี่นะฮะแต่ก็ไม่เคยลองสักทีวันนี้ถือโอกาสลองดูครับ เดี๋ยวรอดูกันครับผม ครับผมอันนี้ก็จะเป็นบ้านย่าผมนะ ครับผม หลังจากที่ช้อนมาสักพักหนึ่งฮะ ผลก็คือ เจอแต่ปลากิมกับปลาหมอส่วนมากจะเป็นลูกปลาหมอ ครับเพราะอยู่ติดนาเลย กี้ได้ลูกปลาหมอเพียบเลย นี่ครับ ลูกปลาหมออีกอะ กำลังเล็กๆเลยน่ารักน่ารัก ฮะ ปล่อยเข้าไป ไม่ใช่เป้าหมายเรา ก็อย่างที่บอกครับผมก็ โตที่นี่ฮะแต่ไม่เคยลองสักที วันนี้มีโอกาสมาก็เอาซะหน่อย เผื่อเจอ ปลากิมนะฮะ ได้ปลากิมอีกแล้ว กระโดดดีจัง ปลากิมกับปลาหมอ เดี๋ยวถ้าตรงนี้ไม่มีเดี๋ยวผมย้ายเดินไปอีกหน่อย น่าจะมีบ่อกกตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเดินไปอีกหน่อย น่าลุ้นอยู่ ตรงนี้ก็จะมีแต่ลูกปลาหมอทั้งนั้นเลย ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก เสียดายไม่ได้เลี้ยงปลาหมอ <laughs> หมอเหยียบ แล้วก็ปลาหมอ หมอเยอะจริงๆ ขี้นะ ปลากิม ปล่อยไป ปลากิมเยอะเหมือนกันนะที่นี่ ยังไม่เจอตัวปลากัดเลย ฮึช ถ้าเจอตัวแรกก็ได้ลุ้นนะนี่ยังไม่เจอยังไร้วี่แววอยู่ ก็โอเคเดี๋ยวเราเดินต่อไปครับ อาจจะเจอ เดี๋ยวแค่นี้กันครับ ครับผมตอนนี้ก็ เดินออกมาจากกลางนานะฮะเดินออกมา มาเจออีกแหล่งหนึ่งก็เลยลองช้อนดู ช่วงแรกครับปลากิม ชัดเจน คืนเข้าไปก่อน ลองดูช่วงต่อไป อย่างไร้วี่แวว น้ำไม่ลึก เอ๊ปลาอะไรเอ่ย เอาละครับมีลุ้นนะลาดบัวหลวง เจอแล้วนะฮะปลากัดป่า ถึงจะตัวเล็กก็เหอะให้รู้ว่ามีนะฮะ เจอแล้วนะฮะลาดบัวหลวงผมอยุธยา อย่างนี้มีลุ้นฮะอย่างนี้มีลุ้น ตัวนี้ก็ประมาณสัก นะดูชัดๆ กล้องไม่ยอมโฟกัสเลย นะครับ รู้ว่ามีฮะ เดี๋ยวใส่ขวดก่อน โอเค ได้ตัวแรกแล้วฮะ โอเค น่าจะเป็นตัวเมียนะฮะ ชุบ ไปแล้ว หนึ่งตัว นะฮะอยู่ไหนเอ่ย ตัวนะฮะลาดบัวหลวงอยุธยามีนะฮะ โอเค ต่อไป เดี๋ยวเจอกันครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันไปนะฮะ ครับหลังจากที่หานะฮะ นี่ครับตัวผู้ ลาดบัวหลวงหางใบโพครับแดงด้วย แดงดีจังเลย เนี่ยหางใบโพชัดเจน เห็นลักษณะชัดเจนครับหางใบโพ โอ้โหงามแท้ๆครับปลาลาดบัวหลวงบ้านผม นะฮะ ก็ได้ตัวเมียมา เดี๋ยวฮะโอ้โห พอดีดีใจฮะว่าได้หางโพตัวผู้ตัวแรกหางโพด้วย คุ้มค่าเลยฮะ ใช้ได้เลย เดี๋ยวหากันต่อไปครับ อยู่ตรงบ่อนี่นะไม่ไปไหนแล้วผม นะครับก็ เดี๋ยว หาต่อไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวคงได้เยอะหลายตัวอยู่ครับ เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับผมขอบคุณครับ ครับสำหรับตรงแหล่งตรงนี้นะฮะณจุดตรงนี้ ตำบลลาดบัวหลวงอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดอยุธยานะฮะ เอาแค่ตรงนี้ก่อนนะ เอาที่ว่าชัดเจนนะฮะตัวผู้ผมได้ตัวผู้หางโพหนึ่งตัวแล้วก็ตัวผู้ที่แบบ มันใหญ่มาก นะ ตัวหนึ่งทั้งหมดเป็น2ตัวแล้วก็มีรุ่นๆนะฮะ ก็เดี๋ยว ไปฟอร์มดูกันนะ เดี๋ยวหางโพเนี่ยเดี๋ยวไปแยกใส่ถุงว่าจะกัดกันละ ไม่ดีไม่ดีลูกอย่าพึ่งลูก เอาตรงนี้แค่นี้ก่อน นะฮะเดี๋ยวลองดูเดินที่อื่นก่อนว่าตรงนี้ผมมาคนเดียว ก็สภาพป่าฮะป่ากกป่าปือ ไม่น่าไว้ใจเหมือนกันมาคนเดียวด้วย นะครับ ก็เดี๋ยว รอติดตามดูกันต่อไปว่า ผมจะได้เยอะกว่านี้ไหมลาดบัวหลวง บ้านผมเอง จะเจอกันครับ ครับผมก็ เดี๋ยวยุติการค้นหาไว้แค่นี้ก่อนครับเพราะว่าเวลาก็ จะบ่าย 2:30แล้วมาพอดีว่า มากันหลายคนมาครอบครัวเดี๋ยวเขาจะรอ นะครับ นี่ฮะก็เป็นผลงานส่วนหนึ่ง ของที่นี่ฮะ ลาดบัวหลวง นะครับ ก็เดี๋ยวเรา เอาไปฟอร์มดูฮะ ดีก็ แต่คิดว่าดีฮะสวยมากเลยหางโพด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะแล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ ครับก็สิ้นสุดลงแล้วนะฮะสำหรับทริปสำรวจปลากัดป่าลาดบัวหลวงอยุธยานะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นๆนะฮะผมไว้ในขวดแล้วผมก็ได้ตัวผู้มา2ตัวจะตัวใหญ่ๆนะฮะ ก็นี้ฮะใส่ถุงไว้เลย กันนะฮะมันฟัดหางตัวนี้ฮะหางใบโพเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ ชัดเจนนะฮะหางใบโพ เดี๋ยวรอไปฟอร์มให้สีขึ้นหน่อยนะฮะ โอ้โหตัวนี้ ผมได้ที่ผมเฮเลยนะ แล้วอีกตัวหนึ่งครับ ตัวผู้เหมือนกัน กระโดงสวยซะด้วยกระโดงตั้งดีจัง เดี๋ยวต้องไปฟอร์มดูครับ <sighs> ก็ อาบน้ำเปลี่ยนชุดเรียบร้อย นี่ก็เป็นครอบครัว ครับคนกลางนั่นพ่อผม นะ คนขวานี่ย่าผม นะคนซ้ายนี่ประธานชุมชนผม
นี่มาถ่ายข้างนอก
<laughs>
ส่งไปเลยเนี่ยให้เห็นวิวด้วยบอกเนี่ยพื้นที่นี้แหละไก่ปลาชุดนี้
นี่ฮะ อันนี้ครับเป็นคลองเขตคลองพญาบันลือฮะ
ถ่ายวิวให้เห็นเลย
ลุงครับ
ครับ
นี่ก็รถนี่รถ
นี่ ครับผม
มาไกลๆเลยเดี๋ยวไป
นี่
เผลอกลิ้งลอยโน่น
โอเค
เนี่ยบ้านจี
เดี๋ยวก็ อีกสักพักหนึ่งก็คงจะกลับกันนะ ตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วเดี๋ยวกลับบ้านกัน เดี๋ยวไปฟอร์มให้ดูครับหางแมคโครนี่ภูมิใจมาก ครับผมจะเจอกันครับผม
แต่งที่ร้านพวกเราของ ที่ จัดมาหมั่ง หมั่งมันอยู่